เป็นทนายหน้าหอที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันของคุณทักษิณนะคะออกมาพูดถึงเรื่องคดีต่างๆของคุณทักษิณแล้วก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องล่าสุดคือเรื่องที่ทนายคุณทักษิณโดย ตัวแทนทนายสมศักดิ์โตรักษาเนี่ยได้นำทีมกฎหมายไปยื่นเอกสารพยานบุคคลพยานวัตถุต่อศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ2วันที่แล้วนะคะเขามีพยานที่เป็นปากนั้น77ปากด้วยกัน1ใน77ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเลยคือทักษิณชินวัตรก็ทำให้เกิดประเด็นแรงกระเพื่อมทางการเมืองตามมาทั้งทหารทั้งคมช.ทั้งรัฐบาลเองถูกนักข่าวรุมถามทุกวันว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาจะทำอย่างไรทุกคนก็โยนให้เป็นคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าท่านเนี่ยจะให้คุณทักษิณกลับมาเป็นพยานในคดียุบพรรคหรือไม่ขณะที่คลื่นใต้น้ำนั้นก็เตรียมนับหนึ่งว่าถ้าหากว่านายใหญ่กลับมาก็จะต้องมีการต้อนรับกันอย่างเอิกกระเริกความวุ่นวายอาจจะตามมาหรือไม่นะคะวันนี้เราไปดูท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์กันคุณถาวรเสนเนียมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอัญชลีและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ ค่ะคุณถาวรมีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพยานปากแรกในคดียุบพรรคไทยรักไทยที่เป็นคุณทักษิณคะ
จริงๆแล้วตามข้อกำหนด ที่ตุลาการรัฐธรรมนูญเขาได้เขียนไว้ ว่า พยานบุคคลซึ่งเป็นพยานที่ฝ่ายผู้อ้าง จะนำมาเบิกความนั้นนั่นหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นบุคคลภายนอกเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยตรง ที่ฝ่ายคู่ความอย่างเช่นพรรคไทยรักไทย
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกทักษิณ ท่านก็เป็นบุคคลภายในของตัวความเอง ก็ถือว่าเป็นพยานนำการที่จะให้ได้คำเบิกความของคน
ค่ะ ค่ะ
ของท่านนายกทักษิณ ข้อกำหนดของการสืบพยานเขาให้เขียนคำเบิกความมาส่งที่ศาลครับ
อืม
และถ้าหากว่าไม่ประสงค์จะ เขียนคำเบิกความมาก็สามารถที่จะ ทำการเบิกความของพยานที่อยู่นอกที่ทำการของคณะตุลาการรัฐธรรมนูญด้วยการประชุมทางจอภาพที่เรียกว่า video conference ได้
อืม
นะครับ
คือไม่จำเป็นจะต้องมาด้วยตัวเองก็ได้
ไม่ต้องมาครับ
ค่ะหรือจะมาก็ได้ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ
มาก็ได้ไม่มาก็ได้ถ้าไม่มาเนี่ยก็ให้เขียนเป็นหนังสือมาภาษาชาวบ้านคือให้เขียนคำเบิกความพยานมา
ถูกต้องครับ
ว่าฉันเป็นพยานนะ ทนายจะถามอย่างนั้นฉันจะตอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือ video conference มาจากปักกิ่งหรือลอนดอนก็ได้
คือ ครับคืออย่างนี้
คืออยู่ค่ะ
คุณอัญชลีฮะ พยานทุกปากที่เป็นพยานที่คู่ความนำมาเบิกความนั่นหมายความว่าไม่ใช่เป็นบุคคลภายนอกนี่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพยานนำ ให้คู่ความเขียนคำ คำเบิกความ ไม่ว่าจะเป็นความเห็นหรือข้อเท็จจริงส่งศาล ส่งมาที่ศาลก่อน เพื่อให้ผู้ความฝ่ายตรงข้ามได้ตรวจ
ก่อน
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า เขาจะไม่มาก็สามารถเขียนคำเบิกความส่งมาได้
ส่งมาก่อน
ส่งมาก่อนครับ
ให้คู่ความได้ตรวจคือให้ทางประชาธิปัตย์ได้ตรวจก่อน
ไม่ได้คือของเขานี่ต้องให้ฝ่ายอัยการได้ตรวจครับ
อ๋ออัยการจะเป็นคนตรวจก่อน
ใช่ครับเขาเป็นความกับอัยการฮะ
อ๋อคือส่งมาล่วงหน้า
ส่งมาล่วงหน้าครับ
ให้อัยการได้ดูก่อน
ครับ
หรือส่งมาเป็น video conference
หรือจะจัด video conference ใน คือนอกเหนือจากทำเป็นเอกสาร ส่งมาแล้วนี่นะฮะถ้ายังไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายศาลบอกว่าก็ให้จัด video conference ได้
ก็คือต้องสดมาเลย
ต้องสดได้ด้วย
สดได้ด้วย
ครับ
real time มา
แต่ถูกบังคับให้เขียนเป็นเอกสารส่งมาก่อน
อ๋อต้องเขียนเอกสารส่งมาก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องส่งเอกสาร
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างเช่น ท่านชวนหลีกภัย หรือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะต้องไปเบิกความในคดีที่ถูกพรรคประชาธิปัตย์ถูกยุบ
ค่ะ ค่ะ
คำเบิกความของท่านชวนหรือของท่านอภิสิทธิ์ ฝ่ายประชาธิปัตย์ต้องเขียนส่งล่วงหน้าไปก่อน
อื
แต่ในขณะเดียวกันถ้าอัยการจะถามค้านท่านอภิสิทธิ์หรือท่านชวนยังไงก็จะต้องส่งเป็นคำถามหลังจากตรวจดูคำให้การของท่านแล้วนะฮะ
ม ค่ะ
ก่อนล่วงหน้าอีก3 วัน
อ๋อนี่เป็นขั้นตอน
ขั้นตอนทีนี้ถ้าหากว่าถึงวันกำหนดที่จะเบิกความกันแล้วล่ะไอ้ที่เขียนไปนี่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็จะต้องให้จัดการทำเป็น video conference ได้ ไม่จำเป็นต้องมา
ไม่จำเป็นต้องมา
ครับแต่ถ้าคุณตั้งใจจะมาก็ได้
แต่เขาบอกเขาจำเป็นเพราะเขาเป็นหัวหน้าพรรค
ก็ต้องดูว่า สิ่ง การที่คุณทักษิณจะเดินทางเข้ามาในประเทศมันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติหรือไม่
อืม
แต่ว่าในความจำเป็นในการสืบพยานนี่ไม่จำเป็น
ดูแลวน้ำหนักไม่จำเป็นเลยถึงแม้จะเป็นหัวหน้าพรรค
ไม่จำเป็นต้องมาเพราะสามารถที่จะเอาข้อเท็จจริงหรือความเห็นของคุณทักษิณผ่านเป็นเอกสารเข้ามาก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่เพียงพอถ้าเห็นแก่ประเทศชาติอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการปฏิรูปการเมืองก็รู้ๆกันอยู่
อืม
และขณะนี้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ยังไม่คลางแคลง ในการที่จะก่อให้เกิดการปะทะกันจะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเผชิญหน้ากันนี่นะฮะ
อืม
ถ้ายังจะเข้ามาในประเทศอีกทั้งสิทธิก็ที่คุณควรจะมาก็ได้หรือไม่อยากจะมาก็ได้ถ้าเห็นแก่ประเทศชาติก็ไม่ควรจะมา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ใช้
ทีนี้ถ้าค่ะ
video conference ได้
ทีนี้ถ้าก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้ามาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะในเมื่อตอนนี้ทุกคนก็สมานฉันท์ปลองดองกันดีแล้วไม่ใช่หรือ
ผมว่านั่นแค่คำพูดนะ พี่น้องประชาชนที่
อืม
ไม่ต้องการให้คุณทักษิณเข้ามามี
ค่ะ
ฝ่ายที่ต้องการให้เข้ามาซึ่งเป็นพวกเขานี่นะก็มี
ค่ะ
ความแตกแยกตรงนี้ยังไม่จางหายไป
อืม
โอกาสที่จะเผชิญหน้าซึ่งกันและกัน ยังคงมีอยู่
ค่ะ
ถ้าต้องการที่จะให้ประเทศชาติเกิดการเผชิญหน้าของคนสองกลุ่มก็เข้ามาเถอะ
อืม
ถ้าเห็นแก่ประเทศชาติบ้าง
ค่ะแต่วันนี้
ก็ไม่จำเป็นต้องมาก็ใช้
ค่ะ
video conference ได้
ค่ะ
เขียนคำให้การส่งมาได้
ค่ะวันนี้คุณนพดลปัทมะนะคะที่ปรึกษากฎหมายส่วนตัวของคุณทักษิณพอคุ้นกันดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณนพดลบอกว่าถ้ามองในแง่ของการพิจารณาคดีเนี่ยคุณทักษิณควรจะต้องมาชี้แจงด้วยตัวเองเพราะว่าเป็นพยานคนสำคัญเนื่องจากว่าเคยเป็นหัวหน้าไทยรักไทยแล้วคุณทักษิณมีความจำเป็นต้องมาและนี่ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมเพราะว่าคดีนี้มันสำคัญมันเกี่ยวกับการยุบพรรค
เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมไม่มีใครเถียงแต่ความเหมาะสมครับ
เนี่ย เหมาะสม
ในช่วงที่คุณทักษิณ ยังอยู่ในประเทศไทย จะเห็นได้ว่าการเผชิญหน้า ระหว่างคนสองกลุ่ม อาจจะกลุ่มหนึ่งที่เกิดจากการยุยง
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเกิดจากความรักชาติ
อืม
เห็นได้ชัดครับเหตุเกิดที่หน้าศูนย์การค้าแห่ง
ค่ะ
นั่น จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนเกิดการปะทะกัน อันเนื่องมาจากท่าน นายกทักษิณและ บริวาร
ค่ะ
ก่อให้เกิดขึ้นไม่มีใครเถียงนะครับ
ค่ะ
บริวารของท่านนายกทักษิณมีทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งเป็นข้าราชการและคนที่อยู่ข้างนอก
ค่ะ
และก็ยุยงก่อให้เกิดการปะทะกันขึ้น
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนซึ่งไม่เคยมีเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วณวันนี้ถ้าท่านจะกลับมา ต้องการให้เหตุการณ์ เป็นนั้นอีก ผมคิดว่าก็ใจดำกับประเทศชาติมากเกินไปแล้วครับ
คุณถาวรมองว่ากรณีที่พรรคไทยรักไทยเนี่ยนำเอารายชื่อพยานปากแรกชื่อว่าทักษิณชินวัตรนั้นมีนัยยะหรือมีท่าทีอย่างไรคะ
เป็นนัยยะทางการเมืองแน่นอนฮะหนึ่งต้องการที่จะดูว่าคณะมนตรีความมั่นคง แห่งชาติหรือที่เรียกว่าคมช.นะฮะมีความ อย่างไรที่จะรักษาความสงบ มีจุดยืนอย่าง ต้องการให้ประเทศชาติ อันฉันที่ได้หมายความว่าคุณทักษิณจะต้องมาเดี๋ยว แต่ถ้าหากว่ายอม แล้วกลุ่มหนึ่ง ระบอบทักษิณอยู่ ไม่ต้องการให้ระบอบทักษิณนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าคนสองกลุ่มนี้ยัง